สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เลี้ยงขนมเส้นอัน ไทบ้านเฮา ปีใหม่ ขนมเส้นบอกให้เพิ่นซื้อมา30โลว่าซั่น แซ่บๆพี่น้องเบิ่ง ลูกชิ้นปลาขาไก่ ขาไก่ ขาไก่ สองหม้อเด้พี่น้อง ยายเฮ็ดสองหม้อบักใหญ่หนึ่ง มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน FC ทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายหวัดดีปีใหม่เด้อพี่น้อง มื้อนี้เลี้ยงขนมเส้น ไทบ้านเฮาเห็นบ่ นี่อีกหม้อหนึ่ง หม้อบักใหญ่ ขนมเส้นพี่น้อง มื้อนี้เลี้ยงพี่น้อง ขาไก่พี่น้องขาไก่ ขาไก่ น้ำยาสองหม้อ ลูกชิ้นปลา มาเด้อขนมเส้นพี่น้อง มื้อนี้จัดงานน้อยๆเลี้ยงพี่น้องบ้านเฮา ให้เพิ่นเอาใส่ถุงห่อไปกินเรือน จัดโต๊ะไว้แล้วเรือนยายก็บ่ทันได้อันนี้ดอกพี่น้องเบิ่ง จัดโต๊ะ ลูกผักอีหุ่มพี่น้อง อันเฮ็ดรอรอบสองเด้อพี่น้องฮักคือเก่ามันหลายคนจนใจผู้สิแบ่งเฮ็ดพี่น้อง อย่าเครียดเลย <laughs> อย่าโกรธยายเด้อ มันหลายคนยายก็แบ่งบ่ทั่วถึงเนาะเบิ่งผักอีหุ่ม ผักอีหุ่ม รอรอบสองเด้อพี่น้อง หมากละมุดบ่ ดกอยู่เด้อพี่น้องอันนี้ผักอีหุ่ม ผักอีหุ่ม อันนั้นใบหนาดผักขี้เหล็ก มื้อนี้วันที่29เนาะพี่น้อง29ธันวา29ธันวาออกจากครัวมาก็มาเห็นหลังบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นั่นต้นคูนกอไผ่ ไก่หลายๆในยามเช้ายายได้ปลูกผักใส่กระถาง ปลูกผักใส่กระถางไว้ น่ะไก่ยามเช้าไก่มาหลายๆ เพราะว่าไก่ยวง มาเด้อกินขนมเส้นนำกันพี่น้อง นี่เลี้ยงอันขนมเส้น ปีใหม่จ้า ขนมเส้น น้ำยาขาไก่ลูกชิ้นพี่น้อง ปีใหม่ ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้า บ๊ายบายพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง อย่าลืมเด้อเห็ดรอรอบสองเด้อจ้า ยา เม็ดผักก็ยังอยู่จ้าผักเม็ดผักต่างๆรอเห็ดมาพร้อมกันเนาะยังค่อยส่งพร้อมกันเม็ดผักพี่น้อง เม็ดผักก็ยังอยู่จ้า